สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ ครัวหัวเรือครับ เมื่อวานเอ่อไปตกปลามา ได้ปลามานิดหน่อยครับ ก็เลยวันนี้อยากเอ่อทำข้าวต้ม ลองทำข้าวต้มกินกันครับ เมนูง่ายๆครับสำหรับเช้านี้ไปดูกันครับเครื่องปรุงมีอะไรบ้าง เอาครับมาดูเอ่อปลาอังเกยครับ เอ่อผมเลือกตัวเล็กๆมาสักตัวหนึ่งแค่พอกินมื้อเดียวครับ มีปลาอังเกย มีข้าว ข้าวสารนะครับเดี๋ยวเราต้มข้าวเดี๋ยวเราจะต้มข้าวต้มกันนะครับ แล้วก็มีขึ้นช่ายกระเทียมเจียว ง่ายๆครับแค่นี้แหละครับ อร่อยได้แล้วเดี๋ยวลองดูกันครับ เราลงไปผัดอีกทีหนึ่งครับ ชอบเยอะก็ใส่เยอะ ชอบเยอะครับ นะครับเริ่มหอมนะครับกระเทียม โอ้หอมมากเลยครับก็เติมน้ำลงไปเลย โอ้พอประมาณครับ เอาละครับก็ตามด้วยข้าว ตามด้วยข้าวครับข้าวหอมนะครับผมชอบกินข้าวหอม เทไปเลย รอสักครู่ครับให้ข้าว เขาเรียกว่าให้ข้าวมันสุกแล้วก็ ให้มันนุ่มตามที่เราต้องการครับจะช้าจะนานก็อยู่ที่อยู่ที่เราครับ ครับระหว่างรอข้าวเราก็เติม เครื่องปรุงไปเลยครับ ปรุงรสครับ โอ้แค่พอเหมาะครับผมไม่มีตวงครับครัวหัวเรือเราไม่มีตวง อันนี้แหละครับ เอาครับดูครับทุกคนโอ้หอมมากๆเลยครับ เดี๋ยวเราดูข้าวกันครับ พอข้าวเริ่มได้ทีเราก็จะใส่เนื้อปลาเลยครับ นี่ครับเนื้อปลาเกยของเราปลาเนื้อดีเราตกมาเองครับสดแน่นอน ดูที่ตาครับ อืม อ่ะ ใส่ลงไปเลย อืม อืม เดี๋ยวรอปลาสุกกันครับ ครับสุกได้ทีแล้วก็เติม ขึ้นฉ่ายไปเลยครับ เดี๋ยวไปจัดจานกันครับ เอาครับโดยส่วนตัวผมก็จะใส่ไข่ แบบนี้ไปด้วยครับ อ่าปิดฝาหน่อยไข่ก็จะสุกนิดหน่อยครับกำลังดี อ่าเสร็จเรียบร้อยครับ เอฟ ซี นะครับข้าวต้มปลาอังเกย น่ากินมากเลย เดี๋ยวเราปรุงกันแล้วเราก็ทานด้วยกันเลยครับบาย ข้าวปลา
ได้ข้าวต้มนะ
อืม
ทำกับข้าวเลยวะเนี่ย
เดี๋ยวหมดงานนี่แหละ
มานะ ตกเหรอ
ไม่ใช่
ใครล่ะ
ว่า
<laughs>